บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าขึ้นไปบนบก เดี๋ยวจะเจอปีศาจบก ทำร้ายนะลูกนะ
เธอมังกุยมันไม่ได้อยู่ในน้ำ มันบินอยู่บนท้องฟ้า
ปีศาจบก
อย่างเนี้ย
นี่คือลูก้าลูกของหนูเอง
เธอคลอดนางออกมาเหรอ
ฉันรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อ
และนี่คือรายการ
คืนนี้
ดูอะไรดี <laughs> เรามาเข้าเรื่องดีกว่าสวัสดีทุกคนครับ
เข้าเรื่องดีกว่า สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เราจะมาชวนทุกคนดู ก่อนหน้านี้เราพาไปที่แบบโซนแบบ dark
dark หรือ
พาไปหนังสยองขวัญบ้าง พาไปหนังแบบ
เซ็กเซ
เซ็กเซ็กอ่าอะไรเงี้ยเป็นสายแบบจัดจ้านไปหมด
็กอ่า
ตอนนี้เราดึงกลับมาแบบความสวยงามบ้าง
สวยงาม
เราจะเข้ามาพูดถึงหนังแบบแอนิเมชัน
อ่า Disney Plus Hotstar
โอ้โห หนังเรื่องนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงคือหนังเรื่อง
อืม Luca
Luca
Just you! Good! Now hang on!
ของผู้กำกับเอนริโก คาซาโรซาซึ่งเป็นหนังแอนิเมชันเพิ่งอยู่ใน Disney Plus Hotstar เนาะทุกคนได้ดูแล้วอ่ะ
นี่พัด รู้สึกไง
สนุกดีโอ้ภาพสวยงาม
สนุกดีเนาะ ภาพสวยไม่พอรู้สึกว่ามันมีความแบบละเมียดละไมน่าเสียดายมากแบบ
แล้วเรารู้สึกว่า depth มันต่างจากเรื่องอื่นๆในพิกซาร์ที่ต่างออกไปเนาะเรื่องย่อจริงๆมันคืออะไรนะพี่นุ
เรื่องย่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับตัวเอกชื่อลูก้าเนาะเป็นปีศาจทะเล
หรือว่า Sea Monster ในเรื่องใช่ไหม
รู้สึก sea monster ในเรื่องเหมือนว่านางอ่ะก็คือแบบเป็นคนมีความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็รู้สึกว่าของที่มันอยู่ข้างบนอ่ะทำไมมันแบบมันน่าขึ้นไปดูจังเลยว่าข้างบนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่ว่าในโลกของ sea monster เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าการขึ้นบนบกอ่ะหรือมนุษย์เนี่ยเป็นตัวอันตรายอย่าขึ้นไปอะไรอย่างงี้
อืม อืม อ
แต่วันหนึ่งนางก็ได้ขึ้นไปเพราะว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น
๋อ
sea monster เหมือนกันชื่อว่าอัลเบโตเป็น sea monster เหมือนกันก็เลยพาขึ้นไปแล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกข้างบนมันมีอะไรมันสนุกจะตาย
อ๋อ อืม
แล้วพอนางขึ้นไปปุ๊บติดใจจ้า
อืม
อืมพ่อแม่จับได้
อืม
ก็เลยแบบว่าสั่งห้ามไม่ให้ออกไปแล้วก็จะส่งไปอยู่กับคุณลุงทะเลลึกอะที่มืดๆไม่มีแสงอะไรอย่างเงี้ย
คุณลุง อืม อืม
นางก็เลยแบบโกรธโมโหเหนียวจากบ้านจ้าก็เลยขึ้นไปเลยขึ้นไปอยู่กับอัลเบโตเลย
แล้วก็ได้ไปอยู่ไปผจญภัย
อ่ะ อ่าไปผจญภัย
หลังจากนั้นใช่ไหม
ว่านางมีความฝันร่วมกันว่าอยากมีเวสป้าเป็นของตัวเอง
เออมีเวสมันดูแบบอ่าดูสดใส
เออน่ารักก็ดูสดใส ดูนะดูน่ารักดูเป็นอะไรที่แบบ
จับต้องได้
จับต้องได้ดูเป็นเด็กเด็กที่แบบว่าดูเป็นหนังเด็กขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ หลังจากนั้นมันก็เป็นการผจญภัยของ
อ่า
อัลเบโตกับลูก้ากับการที่ต้องขึ้นไปอยู่อ่านบนบกแล้วก็ไปอยู่ในเมือง
บนบก อ่าใช่แล้วก็เพื่อเวสป้าแล้วจะได้ออกไปจากที่นั่น
ใช่ไหม อืมเพราะเชื่อว่าเวสป้าสามารถพาไปไหนก็ได้
อืม ใช่เขาก็จะขี่รถไปด้วยกัน
อืม อืม
น่ารัก
อ่าเอา
น่ารัก
ประเด็นของเรื่องนี้ครับที่เราต้องชวนทุกคนมาถกกัน นี่เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของ Pixar ที่เป็นขนาดยาวนะเราพูดถึงขนาดยาวที่ที่เริ่มมีกลิ่นของความจะ
ที่เป็นขนาดยาวมีกลิ่น
แอลจี
ที
บี ที หรือเปล่าอ่ามีส่วนผสมของแบบความ
อ่า
homoerotic เบาๆ ก็เป็นที่ถกเถียงกันในการตีความของคนดูหลายๆส่วน
อ่ะ
ที่บารู้สึกก็คือมันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนแบบว่าเขายืนมองพระอาทิตย์ด้วยกัน
อ่า
แล้วมันจะมีซีนที่เหมือนแบบภาพจะเล่าจากด้านหลัง
อ่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆอัลเบโตอ่ะก็
เอามือโอบไหล่หน่อยหน่อย
อ่า แล้วเสร็จนี้แล้วตัวลูก้าก็หันมามองอัลเบโตด้วยสายตาแบบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็โอบไหล่กลับคือมันจะมีความแบบเอ๊ะ
เอ๊ะนี่
จะใช่หรือเปล่านะอยู่ตลอดทางอะไรอย่างนั้นอันนี้เป็นซีนหนึ่งที่บัตรู้สึกอ่ะแล้วถ้าพี่นูมีซีนไหนที่รู้สึกไหม
อืม อ่ะ ถ้านอกจากซีนนั้นแล้วอะแต่ว่ามันจะมีอีกซีนหนึ่งที่แบบเราจะรู้สึกว่ามันชัดมาก
อืม อืม
ก็คือซีนที่แบบเขางอนกันอะเพราะว่าลูก้าไปสนิทกับเอ่อจูเลียที่เป็นผู้หญิง
พอ เออ แล้วอยู่ดีแบบอัลเบโตเข้ามาแบบโวยวายเฮ้ย
เออโวยวายมีการหึงหวงกันเกิดขึ้น
เออ ซึ่งอันนั้นก็ก็เป็นที่สงสัยว่าแบบ
อ่ะ
อ่าหรือแม้กระทั่งฉากที่เป็น conflict ระหว่างอัลเบโตกับลูก้าเองเอ๊ะมันคือการแบบ come out แล้วพยายามผลัก
ผัก
การ come out นั้นออกไปจากตัวเองหรือเปล่าเป็นการป้องกันทั้งที่ตัวเองแบบก็มีความรู้สึกร่วมก็เป็นสิ่งที่คนดูนั้นตีความไปแต่
เออ แต่อะไรอีก
บัสไปฟังสัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วก็อ่านก็ได้ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหนังเรื่องนี้มันเกิดจากซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเขากับเพื่อนสนิทที่ชื่อเดียวกันก็คืออัลเบโต
อ่ะ บาโต
ก็คือเหมือนแบบว่าผู้กำกับอ่ะตั้งใจจะเล่าเรื่องตัวเองผ่านแอนิเมชันขนาดยาวเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องแรกที่เขาได้ทำขนาดยาวกับพิกซ่าและขึ้นมาเป็นผู้กำกับโอเคฉันจะเล่าเรื่องตัวเองเสร็จทีเนี้ยมันก็เป็นความประทับใจที่การได้เจอกับอัลเบโตมันทำให้เขาได้พบกับความฝันและการยอมรับตัวเองการเออแล้ววันวันนี้ที่เขาได้เป็นผู้กำกับของ
อ่า อืม อ่า
Pixar เนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยมันมาจากอัลเบโตซึ่งทำให้เขาค้นพบความชอบของตัวเอง
อ่า
อะไรแบบนั้นเขาเลยบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเด็กที่พูดถึงมิตรภาพ
อืม
และการค้นหาตัวตนไม่ใช่แค่บทสัมภาษณ์ผู้กำกับแต่รวมไปถึงแบบทีมเขียนบทที่เขียนบทเรื่องนี้มาด้วยกันเขาก็เขาก็ออกมายืนยันว่าเออเป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างเด็กที่กำลังโตอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้มีกลิ่นของ
อืม อืม
แอล จี บี ที แต่พวกเรานั้น
เชื่อไหม
เอ๊ะ <laughs> มีความ
มีความเอะ ซึ่งซึ่งพวกเราอะคิดว่ามันน่าจะมีแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ยอมรับตรงๆเนื่องจากว่าน่าจะเป็นเรื่องการตลาดบางอย่าง
อืม จำเป็น เออหรือว่าการต้องขายกับ mass media ที่เป็นที่ต้องเจาะไปกับกลุ่มเด็กก็ไม่กล้าก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะต้องยอมรับว่า
อ่า ใช่ใช่
เออนี่คือหนังในกลิ่นนั้นทั้งที่จริงๆอ่ะเราปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะพี่นุว่าโทนทั้งเรื่องมันก็
อืม มันก็
นำพาไปสู่สิ่งนั้นเหมือนกัน
หรือแม้กระทั่งฉากจบของเรื่องอ่ะมันก็ทำให้ฉันอะนึกถึงหนังแบบ แอล จี บี ที คิว บางเรื่องเหมือนกัน
ใช่ไหม
มันมีมันมี reference
ซึ่งอันเนี้ยเป็นก็เป็นเรื่องของคนดูตีความเขาก็ไม่ได้บังคับหรอกในทัศนะของคนทำก็บอกว่าไม่ได้ทำแต่ในทัศนะของคนดูก็คิด
เออ ก็ แต่คิดได้ไม่ผิดนะ เพราะว่า
เป็นสิทธิ์ในการตีความ
มันเป็นนักเออตีความของเราแล้วอะไรอย่างงี้
เนาะเพราะว่าหนังมันเป็นของคนดูเองเนาะ อ่ะแล้วอย่างความน่าสนใจของเรื่องนี้พี่นุนอกจากประเด็นเรื่อง
แล้ว อ่ะ
แอล จี บี ที ที่แบบเริ่มมีกลิ่นมาจากตัว Pixar เองแล้วความน่าสนใจของเรื่องนี้มันมีอะไรอีก
อ่ะ เอาจริงๆอ่ะ ความน่าสนใจมันคือเรื่อง แอล จี บี ที เนี่ยแหละ มัน มันทำให้เรารู้สึกแล้วคิดตามอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกัน
มันดู step อีกก้าวหนึ่งของ Pixar เหมือนกันเนาะเพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้
เออ ใช่ใช่
Pixar ทำทำแอนิเมชันเรื่อง
เรื่องเอา
Out ถูกไหม
ใช่
ซึ่งมันเป็นแบบอันนั้นเขากล้าพูดเต็มปากว่านั่นคือแบบ แอนิเมชันสั้นเรื่องแรกที่เป็น
เออ
แอล จี บี ที
แล้วเรื่องเอาอ่ะกับเรื่องเนี้ยเดินมี message บางอย่างที่เหมือนกันอีกนะ
อืม
อืม ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอะไร
เออ มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะบัสบัสมองไปในแง่ของการทำด้วยเหมือนกันเขาทำกันมานานมากเลยนะ
ห้าปีได้มั้ง
วิธีการทำเนี่ยแบบแต่ละขั้นตอนเนี่ยไปนั่งดูเบื้องหลังมานี่ก็คือแบบทำกันยากมากกว่าจะร่างแต่ละตัวมีรายละเอียด
อ่า
detail ของมันที่แบบเออ
อ่า อย่างเช่นเมือง อ่ะ อย่างเช่นเมือง ก็มี reference มาจากเมืองในอิตาลี
เมืองจริงๆก็คือทั้งทีมก่อนก่อนการผลิตก็คือไปออกทริปแล้วก็ไปเก็บข้อมูลไปถ่ายภาพไปแบบดำน้ำจริงเพื่อดูว่าใต้น้ำนั้นนะมีรายละเอียดอะไรแล้วก็เอามาใช้ในกับแอนิเมชันเรื่องนี้อืมซึ่งแบบพอไปฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะก็รู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้จริงๆอ่ะในทุก
อ่า เป็นยังไง
detail อ่ะก็มีความน่าสนใจแม้ว่าตัวหนังอาจจะไม่ได้สมบูรณ์หรือว่าแบบหรือเป็นเรื่องเล่าที่แปลกใหม่อะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันก็เป็นอีก
อืมอืมอืม
step หนึ่งของ Pixar ที่กล้าจะทำอะไรที่ท้าทายขึ้นจากแอนิเมชันปกติที่เราเคยเคยดูดูมาอะไรอย่างเงี้ยก็กล้าที่จะขยับมาอีกขั้นหนึ่งให้ให้คนเริ่มแบบฉุกคิดตั้งคำถามใน
อ่า อืม
ในส่วนบางส่วนขึ้น
มาในภาพของการ์ตูนที่ดูง่ายด้วย เหมาะกับเด็ก
เพลิดเพลินไป
เพลิดเพลิน แล้วภาพแม่งสวยสัสโคตรเสียดายเลยที่แบบไม่ได้ฉายโรงอ่ะ
ใช่จริงๆอยากให้ทุกคนไปได้ไปดูกันเพราะว่ามันมีโอกาสมันไม่ได้มีโอกาสฉายโรงให้คนดูเนื่องจากสถานการณ์โควิดต้องมา
แม่งเสียดายมาก
on บนแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งอ่ะโดยสรุปกับอา Luca ก็
อืม
ถามว่ามันแปลกใหม่จากแอนิเมชันปกติไหมก็
อืม
ยังอยู่บนยังอยู่บนความแบบการเล่าเรื่อง
ทิ้งเอ่อที่ง่าย
ที่เออที่ง่ายไม่ได้แบบมีอะไรแบบซับซ้อนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกล้าที่จะขยับตัวเองไปถูกตั้งคำถามมากขึ้นนั่นแหละ position ของมันความน่าสนใจของ
อืม อ่า
Luca มันเลยเกิดขึ้นที่ตรงนี้กับประเด็น แอล จี บี ที ที่เราพูดกันว่าจริงหรือไม่จริงหรืออย่างไร
ใช่ ใช
อะไรแบบเนี้ยหลังจากไปดู
่
Luca มาแล้วอย่าง
อืม
วันนี้ที่เราแนะนำนะครับแล้วก็ลองกลับมาคอมเมนต์กันได้ว่าเห็นเออนั่นคือทั้งหมดของ
คิดเห็นอย่างไร
Luca ครับกับคืนนี้ดูไรดีคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้หรือถ้ามีหนังที่อยากให้เราไปดู
อ่ะ
แล้วมาบอกความรู้สึกก็
คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
คอมเมนต์ วันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
และอย่าลืมนะครับแล้วก็มาเจอกันกับรายการ
คืนนี้
ดูไรดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ